ตอดไหมบอย มันตอดไหม โอ้น้ำท่วมหมดแล้ว เฮ้ยได้ปลาได้ปลา เจอที่ริ้วแล้วเรา ฮึบ ตั้งใจมาตีตะกร้อ อ้าวปลาตะเพียนครับผมวันนี้อยู่กับน้องตีแล้วก็น้องบอยนะครับผมมาหมาย รับรักข้างในนะครับที่เราเคยตกได้ปลานิลใหญ่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับเพราะโดนตะคัดล้อมประจำนะครับปลาหาย ก็น้องลองตกดูเมื่อกี้น้องบนอยู่ว่าเงียบแท้นะครับ โดนแล้วครับตัวแรกเราปลาตะเพียนเฉยเลยตกเหยื่อแล้วเรือไส้เดือน
เหยื่อครับ
เหยื่อ กินเหยื่อมงคลชาแนลนะครับ โอเคตรงนี้นะครับผมมาตีตะกร้อนะที่ถือมาให้ดูนะผมตีไปแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ ก็รอดูก่อนว่าอันไหน work กว่านะถ้าตะกร้อไม่ work เราก็มาตกสปิวแทนเพราะเราใช้คัน10 ฟุตนะครับก็ท่าว่าตรงนี้ว่ามีต้นตะครบด้วยเว้ย
ไม่ค่อยร้อน
อันดีเว้ย เราต้องหามีดอะไรมาช่อๆทำเป็นที่นั่ง ช่อให้ดี โอเคหนึ่งแต้มมาแล้วไหนนะที่ใส่ <laughs> ไปกำเหยื่อมา ที่ใส่อยู่ล่างรถเดี๋ยวไปเอามาให้ เฮ้ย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 ตะกร้อมีผลงานเว้ย ตะกร้อก็มีผลงานนะครับ นี่ปลาติดแล้วด้วย ฮึบอึ๊บ มา เฮ้ยงานตะกร้อก็ได้เว้ย นี่โหตะเพียนแดงครับ นี่ไม่แพ้กันว่ะ <laughs> สองงานวันนี้ครับแต่ว่าเราเน้นเป็นตะกร้อนะ ผมตีตะกร้อตรงนี้นะครับ3คันนะครับตีตะกร้อก็เป็นคัน10 ฟุตนะมี FC ส่งมาให้ใช้2คันนะครับใจดีมากเลยขอบคุณมากมายเลยนะครับนี่10 ฟุตนะครับ เวท55นะครับวันนี้ Shimano Sunfire X G2 นะครับ55นะครับ action โอเคอันนี้ก็เป็นคันของน้องชายนะ ที่ได้ปลามานี่นะก็ Shimano อะไรเหมือนกันเนี่ย Go Spartan นะครับอันนี้ก็86นะครับ ส่วนผมซื้อมา 10-20 ครับ Xander ครับ เอ็กซันแดนเอ็กซันแดน2คันนะครับแต่ไม่ได้ออกงานครับเพราะว่าคันนั้นเป็นคัน 10-20 ครับเวทกลางนะครับโอเคเอามาแค่3คันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาง่ายๆ ก็นี่ ตีไป2คันนะครับผมเพิ่งตีไป2คันนะ ได้แล้วครับอ๋อถือว่าแจ๋ว อ้าวหันหลังมาครับโดนครับโดนครับ
โดนต่อแล้วเนี่ย
โดนอะไรเฮ้ยได้ปลาเฮ้ยปลาอะไรตะเพียน
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยหูไม่อยู่อยู่ปะ
ไงกินจัดเลยเหรอ เฮ้ยเปลี่ยนมาสปิวดีกว่าเว้ย
เขาต่อกู
กล้องตุ่มทุนผมก็เอ้ยขาตากล้องผมไม่ได้มานะจะมาตุ่มทุนไม่ได้
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไหนไหน
เนี่ย
ปกติก็โดนเหรอเฮ้ยปลาอยู่ตรงนี้จริงด้วยอะ แย่แล้ว
ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไม่กล้าว่ะ
เฮ้ย ต้องเอาคันตีปลอมมาเป็นสปิวแล้วผม เพราะอันนี้คันเหลวให้บอยใช้ เขาท้าว่า
ตัวดีด้วยนะผม
โอ้โห
ตัวดีด้วยเนี่ย
ตัวก็ดีเหยื่อก็ดีด้วยเรา
กินลำกินลำ
<laughs> เมื่อวานพา FC ไปตกอีกที่นึงไปตกลูกปลากัน <laughs> โอ้ยเจออันนี้ร้องเลย <laughs> ทำไมไม่พามาตรงนี้ โอ้กินพร้อมกันเลยอ่ะ
เขาฝูงเขาฝูง
กล้องเอามานะแต่ว่าขาไม่ได้เอามา ขาแต่กล้องไม่ได้มา
<laughs> กินพร้อมกันเลยนะ
เออ
ต้องจริงอ่ะ
เฮ้ยใส่ไส้เดือนดูดิเผื่อเจอปลานิล
เดี๋ยวลำกำลังมา
แล้วผมไปตีตะกร้อทิ้ง2อันก่อนนะโอ้กินดีวะเดี๋ยวอีกคันมาเป็นสปิวดีกว่า เอาเข้ามั้ง ตีทิ้งอีกเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวคันกลางนี้นะเมื่อวานตะกรอบสปิวไว้แล้วนะเดี๋ยวตกสปิวนะครับคันนี้ ตีตะกร้อ2คันพอหอมปากหอมคอ บ่อนี้เป็นบ่อที่ปลาไม่กินเบ็ดมาเป็นปีแล้วนะครับ คือข้างหน้านู่นนะผมตกพยายามอ่อยโอ้หมดลำไปเยอะอ่อยก็ยังไม่เข้านะ เนื่องจากว่าปลากายมันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะข้างหน้านู่นนะมันเลยไม่มีปลาเข้าเลยแล้วก็ตรงเนี้ยตกได้เพราะว่าตรงเนี้ยน้ำมันไม่ลึกนะครับตีตะกร้อได้นะครับแล้วก็เคยไปนั่งหลิวอยู่วันนึงก็เงียบเหมือนกันนะ วันนี้กินนะ <laughs> วันนี้กินงงเลย กินอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆ
ที่จะนอนไว้ที่วะ
ลงยังสวย ปลาปล่อยตอนมันลุกขึ้นนี่แหละมา โยนไป เราลมนิ่งยัง ลมนิ่งจะได้โยนแม่นๆมันไปตามลมไง
นี่พอ
ปุ๊บ ตรงนี้แหละ แม่สวยว่ะ3ทุ่นรุมกันอยู่ตรงนั้น เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ลงเลย
ลง
ลื่นเกินตรงนี้
เฮ้ยปลาอยู่ริมนี้เอง เฮ้ยปลาตอดโกแล้วเว้ย
ไปแล้วก็ไปแล้ว
ปลาตะหมอดกลับแน่เลย อาการนี้ ปลาตะเพียนมันจะไม่ต่อลีลา ที่ไหนได้เอ็นมาติดอยู่ตรงนี้
เหรอเฮ้ยถอน
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอกเดี๋ยวก่อน
มันนินเปล่า
ลอกปกติแต่แล้วข้างบนพันปึ๊บ
เดี๋ยวจะพันต่อ
เอ้ยเดี๋ยวลอกไปปกติแล้ว
เขาต่อ
ลอกพันอะไร โอ้พันต่อแน่เลยเอ็นมันวิ่งมาตรงนี้ใช่เลย
เดี๋ยวจะปาเขาต่อ
ใช่ไหมใช่เอ็นมันพันในนี่ พันในลอก
จบแล้ว
จบเลย โอ้
วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ย มันวิ่งไปแล้วเหรอแล้วทำไมเอ็นมันเข้าไปได้ไงวะเนี่ย ตั้งนานไม่ผัดนะ อ่านจังหวะได้ป่างงเลย
ปลาอยู่นี่แล้ว อยู่ข้างหน้านี่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ็นมันมองไม่เห็นนะ <laughs> เอ็นมันเล็กเอ็น6 ปอนด์เอง ปล่อยไปไหม ปึ๊บปึ๊บปลามาแล้วครับนี่ผมมีฝีมือโอ้ยเฮ้ยตัวดีไหม เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้โหใหญ่เว้ยบอย
ได้จริง
ว้าดีครับ
เออ
แจ๋วเลยนี่ตัวนี้ครับผมสปิวนะครับไม่ได้สุ่มทุนขออภัยด้วยนะครับ
ย่อย
<laughs> ใหญ่ใหญ่ โอ้ยตกมาตั้งเกือบนี่มันกันยาแล้วตั้งแต่ต้นปีตกมาไม่รู้ว่าป่ามาแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแต่เคยเข้ามาตรงนี้แล้วมันไม่กิน โอ้โหสุดยอดครับแต่ละแต้มนี่โอ้เนี่ยยกให้ดูดิกี่ตัวแล้วเรา เนี่ยแหละเราก็ถ่ายให้ดูทุกตัวแล้วนะ6 ตัวแล้วใช่ไหม นี่แต่งานตะกร้อผมนะ ไม่ได้ดูเลย <laughs> ที่ไม่รู้เลย ตะกร้อไม่ได้ดูนะตัวนี้สปิวแล้วเน้นๆเลย <laughs> เบ็ดตัวเดียวนะครับเพราะมีกิ่งไม้ต่อไม้ด้วย เบ็ดเดียวเบ็ดเดียวแจ๋ว
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอา
เฮ้ยอะไรบอยจะโชว์
ยัง
เฮ้ยเบาเบาโอ้จะลุกทำไม มันเสียเวลาตอนลุกอะ
อ่อนว่ะเฮ้
อะไรก็จะลุก
ย
กระดกจะลุกจะลุกอยู่นั่นแหละ
อ่อนจัดเลย
เฮ้ยทุนมันเบาบอยทุนนั้นนะทุนนั้นเบาโกถึงบอกว่าปลาต้อรู้เรื่องเลยทุนนั้นนะ
เออ ลงเลยอ่ะ ลงง่ายๆด้วยนะ
ใช่ทุนนั้นปลาเบา ทุนนั้นมันเบาปลากินง่าย ทุนปลาล้าน
โอ้โหอะไรวะ
ที่ไม่ชอบบุ๊บบุ๊บแต่เพียนแดง
ใช่ไหม
ไม่ได้กินหรอก เพียนแดงมันต้องมั่วๆตะกร้ออย่างเงี้ย
ลอยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอนเยอะหมดด้วยว่าอะไรเยอะหมดด้วยโดนไม่โดนเฮ้ยโดนเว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 ้ยดูว่าไม่โดนเอ้ ไม่ธรรมดาเว้ย
กะเกี่ยวพี่กะกินก้อนด้วย
วิ ว
กะกินก้อน
วิวโอ้ยยาวคันเรายาวลืมไปปล่อยออกมา เอ็น6 ปอนด์นะ
กะกินข้องพี่กะกินก้อนนะเมื่อกี้นะ
นี่คัน FC นะครับส่งมาให้ขอบคุณมากมากนะครับผมเอามาตกสปิวเข้าทางเลย เดี๋ยวขอเราอีกตัวก่อน ด้วยตัวเดียววุ่นวายพันนู่นพันนี้อยู่นี่ อ๋อบอยไม่มีใช่ไหม
ไปเลย
เราไปได้
มันกินมันก็กินไวเกิน
มันโยนจุดเดียวกันปลามันจะได้นั่นเนี่ยพอโยนไปลมมันพัด
โอ้โห
ลมมันพัด
ตาย ขอไป
ดีหน่อยเอ็นเล็กตั้งง่ายหน่อย เอ็น6 ปอนด์นะครับ
โอ้โหในกำลังเขาอะ
เดี๋ยวผมมาเช็คไอ้นี้ก่อนตะกร้อมันก่อน มันเป็นยังไง <laughs> เงียบกิ๊บแค่ สายตึงเป๊ะครับโอ้ทิ้งไว้เลยไม่สนใจแล้วนะครับนี่ชั่วโมงกว่าแล้วไม่สนแล้วงานตะกร้อไม่เอาแล้วกันวันนี้สปิลชิงเดี่ยวอันนู้นดีกว่าเดี๋ยวกล้องตั้งก่อนนะครับ กล้องอยู่ข้างบน ลืมกล้องมา <laughs> ลืมว่ากล้องมาครับนึกว่าอยู่ใต้เบาะไม่มี เดี๋ยวมือถือถ่ายเอาดีกว่า อันนี้แบตอันนี้ก็เหลืออยู่ 50-60% เอง มาตั้งกล้องแผลสักหน่อย ปลาหายไปครึ่งชั่วโมงกว่าเลยครับจะเอาอีกตัวสักหน่อย มีปลาใหญ่เข้านะครับก็เลยใช้ไส้เดือนเลยรอบนี้ เพื่อจะฟุกโดนไอช่อน <laughs> ปึ๊บ
โอ้โหละลานด้วย
ตรงนั้นนะจุดเดิมโกมันอยู่ตรงนั้น โยนแม่นซะด้วย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยรอตั้งนานมาแล้วกลับมาแล้วชั่วโมงหนึ่งครับปลาหายไปครับปลาพักเที่ยงตรงนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะ ปลาพักเที่ยงเป็นชั่วโมงอ่ะแต่เที่ยงครึ่งถึง บ่ายโมงครึ่ง ครับปลามาแล้วแม่บอกแล้วว่าปลามันพักเที่ยง แต่ก็เมื่อกี้ผมก็ไปเปลี่ยนเหยื่อมาครับก็ยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งอยู่นะ
ดิ้นทำไมวะรูดจนได้แล้ว
<laughs> โอ้
อืม
อะไรอะปลาตะพูดิ ปล่อยน้ำเชื้อครับ ฮะ เดี๋ยวก็คงจะต่อเนื่องนะเมื่อกี้ มันเงียบไปเลยนะครับชั่วโมงกว่าๆโอเค ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับรู้สึกว่าปลาเงียบไปเลยนะครับตอนนี้น้องก็จะย้ายที่กันแล้วไปตกปลานิลกันอีกบ่อนึงครับซึ่งมันกินจัดแต่ว่าตัวเล็กนะผมไม่ตามไปแล้วกันก็เอาปลาไปด้วย ปลาไปด้วยยกโชว์ก่อน ตรงนี้ครับที่ถ่ายให้ดูทั้งหมดแล้วแหละ ก็จะสุ่มทุ่นสักหน่อยปลาเดินหายไปเลย ก็จะไปตากล้องหน่อยอันนี้ก็ได้นะ โลกว่านะครับไซส์สวยทั้งนั้นเลยนะ ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ เอาไปด้วยนะ แต่ผมตกอยู่ตรงนี้แหละผมว่าจะดูงานตะกร้อสักหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจมาตกตะกร้อแหละ ฝนก็จะตกเลยครับทุกวันนะครับฝนมันจะมาอย่างเงี้ยนะครับก็เลย ตกได้แป๊บๆนะครับแล้วก็ ผมขยันหาไม้ไปเรื่อยนะก็เลยไม่ค่อยมีคลิปได้ลงนะครับตรงนี้เงียบไปเลยนะไม่รู้เป็นไรนะครับ งานตะกร้อเราก็ไม่ไปดูเมื่อกี้ที่ไปดูก็มีปลาดึงไปอันหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่แวะเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับโอเคไปน้องกลับ อะไรทุนไม่เอาไปเหรอ เราจะตกไงไม่เอาทุนไป
เออ
อย่าทำหักนะทุน FC ส่งมาให้ครับขอดูทุนนะ อันนี้ก็ส่งมาให้ใช้นะของ FC นะครับนี่ทุนมงคลชาแนลด้วยทุน balance อันนี้ห้ามทำเสียหายนะ เอาไปโอเค นี่งานตะกร้อนะ ที่ทิ้งไว้สายยังตึงอยู่เลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คันอ่อนๆ ป่าน่าจะหยุดเที่ยงมากกว่านะเที่ยงตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับเงียบไปเลยนะครับ แล้วก็ฝนมาแล้วตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวอีกตัวสองตัวแล้วกันแหมบรรยากาศอุตส่าห์จะไปสุ่มทุ่นให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย ได้แค่ความนุกนานตื่นเต้นนิดหน่อยนะ ก็ประมาณนี้แหละครับวันๆหนึ่งนะครับ ลาดตระเวนไปเรื่อยแต่บ่อนี้ปลาไม่กินนานแล้วแหละเพิ่งจะมากินวันนี้เลยงงเลย มาหลังจากที่น้องกลับไปแล้วเราก็มาใช้เดียวคนเดียว <laughs> สักตัวสองตัวนะครับ ไม่ได้สุ่มทุ่นอยู่ดีนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะ ก็อันนี้เป็นทุ่นไม้ตายเกาหลีนะครับนี่ สลักมาเป็น mk ด้วยนี่ <laughs> นี่ฮะซีส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นนุ่นไม้ตายนะ ผมก็ตกไม้ตายนี้แหละนะครับ ตอนแรกก็ตั้งเป็นไม้ตายเกาหลีแหละแต่ผมดูแล้วอาการสู้ไม้ตายธรรมดาไม่ได้ครับ ไม่รู้มันดียังไงก็ไม่รู้ไม้ตายเกาหลีไม้ตายธรรมดาผมว่าดูง่ายกว่าอีกอาการชัด แต่ทุนนี้ดีตรงก้านมันยาวตั้งง่ายดีครับ ผมยังไม่เห็นข้อดีของไม้ตายเกาหลีจริงๆเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ท่านผู้ชม รอไปครึ่งชั่วโมงนะปลาหายไปเลยอะ นี่ฝนก็จะตกแล้วนะ ปลาหายไปเลยเนี่ยเพิ่งได้มาตัวเดียวเนี่ย แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ด้วย เดี๋ยวรออีกตัวนะนี่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวรออีกตัวก่อน ไม่พอใจได้กลับบ้านแล้วตัวนี้เล็กกว่าปล่อยดีกว่าไหมปล่อยเลย นะตัวก่อน ฝนมานะครับนี่ข้างหน้านี่ งานตะกร้อก็ <laughs> ไม่สำเร็จได้มาตัวเดียวตะเพียนแดงนะครับตะเพียนแดงมันเยอะนะแต่เราตกชิงหลิวมันไม่กินอยู่แล้วนะครับตะเพียนแดงนะครับมันกลัวเบ็ดมันฉลาดมากเลยมีเบ็ดอยู่ในเหยื่ออย่างเงี้ยมันรู้ปั๊บมันไปเลย นี่ผมตกไปครึ่งชั่วโมงนะตัวเนี้ย หลังจากที่น้องไปนะครับเนี่ยเพิ่งกินเนี่ย มันหายไปเลยอะงงมากเลยตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะตอนนี้ก็จะบ่าย 2:30แล้วนะครับปลาหายไปเลยครับได้เพิ่มมาเนี่ยตัวที่สองนะที่น้องได้หนึ่งตัวแล้วเราก็ได้อีกตัวหนึ่งสปิวชอบติดแต่ตบเปอร์โยนยากจริง ลมแรงแล้วฝนมาแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับไม่เอาแล้วงานตะกร้อครับว่าจะไปตีตะกร้อ <laughs> งานตะกร้อไม่เอาแล้ว 14:43 ครับตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนู้นก็เมื่อกี้เนี่ยได้ตัวเดียวตัวหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ฝนมาแล้วฝนมานะครับเดี๋ยวจะเก็บของไม่ทันนะครับตรงนี้นะครับผมได้ตัวแรกที่เราได้ตัวแรกแล้วเราก็ไม่ได้มาเฝ้าเลยแล้วก็ตีไปอีกก็มีติดอีกตัวนะแต่ว่ามันหลุดนะครับได้ตะเก็ดขึ้นมานะครับคันนี้นะครับแล้วตอนนี้ตีไปอีกชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยเงียบมากแต่คันนี้ย่อนคันนี้ย่อน แต่ว่ามีปลาดึงคันนี้นะครับแต่ปลาไม่อยู่แล้วแหละนะครับผม ถ้าตีตะกร้อจริงจังครับก็น่าจะได้เพิ่มอีก 2-3 ตัวนะถ้าเรามาเฝ้าตรงนี้ครับแต่เราไปตกตรงนู้นนะครับตะปิวชิงหลิวตกตรงนู้นกันนะครับมันไม่ได้เฝ้าตรงนี้นะครับก็ตะกร้อตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าข้างหน้านู้นไม่ได้เลยนะปลาไม่กินเลยข้างหน้านู้นนะครับไม่กินเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ พอสนุกสนานนะครับหลังจากที่เราห่างเหินไปนานนะครับก็พอสนุกสนานพอสมควรครับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ